เอาเผากินคือไงบ่ได้จะบุร้อยประกวดสิมา
สุอย่างมันบ่กุ้งนะ
เออผมยังอยู่ดีอย่าง
เอาไว้โลดสบายดีพี่น้อง มาดามเอื้อยนะคะ หนู
ไปดีปะลุง
สบายดีพี่น้อง
หนูอันนั้นนะมึงใส่มึงใส่หม้อคืนเด้อแล้วก็ป่นน้ำแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เด้อ
นี่นะ
อืมมันใส่ได้อยู่
ยังบ่ได้ขัวเบิดได้ลงยังยังอยู่เด้
หั้นแล้วใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ซองแข็งแล้วเด้อ
ขัวจังไส้บ่
หัวไว้เลย
เดี๋ยวนี้เติมน้ำในบ่อในคม
เพราะว่ามัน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 สดอะนั่นนะ
เฮียจากไส้จุดสดเลย
ไปซื้อตั้งแต่แปดโมง
อ๋อ
มื้อนี้อ่า มีเมนูอะไรคะมาดามอ้อ
ไม่มีอะไรค่ะ
อ้าว
พี่น้องมึงดูแมงวันนะแบบ มาบอยหากาวมาติดมันทีมาสั่น
สามเลย
ติดอยู่ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกทุกคนเพราะว่า บ้านเราใจบุญน่ะใจดีแบบเลี้ยงแมลงวันไว้ บ่ได้ว่าเด้อพี่น้องเด้อ ใจบุญก็ได้บ่ได้พูนอยู่พื้นเห็นบ่ นั่น ตายเป็นร้อยแล้วพูน เป็นร้อยแล้ว อยากกินทุเรียนน่ะอีเอ้ยเอากระซ้ำยังอันนี้กระซ้ำเปล่าทุบมาไหวยังกู
ตั้งจุดเนี่ย
เอากุ้งใส่ตู้ไว้เลยนะ
ไม่ ค่ะ
น้อยมึงสิมานอนพี่บ่ เออเอาอ้ายนอนนำเด้อ
เศร้าสิดอย
ใส่ปลาแดกปรุงไม่ใส่ปลาแดก
วันนี้ได้บอกคำสีสิ ข่วงไปหามัน ก่อนคืออ้วนนะ
มันเด้ น้ำปลาแดกตัวนั้นโลด นี่เด้อผักหอมนะใส่หอมใส่หอมเปรย์เด้อหนู
ร้อยแฉอ้วนนอนน้ำมาลอย
กับผักอันนี้
เดี๋ยวบอกอ้วนนอนน้ำบ่
นิดหน่อย กูคือหาซีนบ่เห็นนี่เอ้ยซีนอยู่ในไส
เออ กินอยู่กระมัง
นี
ปลาแดกตัว่นี้
ซีนน่ะซอยเบิดบ่นี่
บ่
บ่ได้
เออกูนึกว่าซอยเบิด ป๊าดตัวบักซีนเห็ด ซอยซีนซีนสดๆพี่น้อง ซีนงัว
พี่แสนเดียวนะเอาตัวนี้ก็ได้
หากนมากินตอนนั้นมันเป็นโรคหั้นนะเป็นตาย้านเนาะพี่น้องเนาะเป็นตาขี้เดียด
อืมเอาอีกเลย
นั่นเลยปะ
<laughs> ตอนมันเป็นโรคหั้นนะเป็นตาขี้เดียดอีหลีใด อือฮึคักอีหลี ลุงกี่น้อยบ่มาบ่น้อยเดี๋ยวนี้ แจ่วฮ้อนพี่น้องแจ่วฮ้อน
มันหนีบมือเลยร้อยเด้อประตูกระเดิม
เรียกว่าจุ่มเพีย อื้อกูละเหม็นเด้เอื้อยเอ้ย
ร้อยลายลายตื่นไปแล้วร้อย
พอพอพอ
หอมเปรย์ได้
โดย
อ้าว
นี่เพิ่งเอาช่อยแล้วนี่
ปล่อยทางเอาข้างล่าง
เอามาลง
พืชใช่แล้ว
บีบมะนาวมาใส่แหน่ เด็ดอะมะนาว
อ้ายติดติดนี่
อ๋อ
โอ้ย
ล่าสุดสาวเอื้อยโดนกับดักตัวเอง
โดนกลับ
โง่มาก
ไป
คือเปิดน้ำแต่เฮิงนั่นน่ะ
โอ้หนังเบิร์ดนะก็เปิดบ่พอสิบนาที
ถิ่มลงไป เออ ถิ่มลง
ประเด็นปลูกได้เลยค่ะ
เออ
สาวเอื้อยปรุงให้กินมื้อนี้พี่น้อง
แค่อู้ใส่กับมัน
เออคุณนางระบบอู้ใส่กัน
อู้ใส่
เป็นโทษ
ใส่อะไร
นี่นะ
ประเด็นนะคุณอาเอาปุ๊กใหญ่ไปได้ใส่นะ
ค่ะ
คุณอาบุฮู้
ฟ้าวก่อยนะฟ้าวไปเตรียมหม้อมึงนะเพื่อหม้อสิร้อน
เป็นปุ๊กใหญ่ก็เลยเอาปุ๊กใหญ่ใส่เลย
พวกใหญ่ปลาแดกต้ม
บอก
ปลาแดกสเกง ปลาแดกน้องมวยมาหายเนี่ย เป็นปลาแดกชื่อปักสอง ว่าสดๆเลยบ่เยอะ
ไม่แล้ว
พอพอ
ว่าไปลวก
น้ำปลาแดกนะเกิน ยังสิไปใส่น้ำร้อนอยู่นะ
ว่าไปลวกน้ำร้อน
ไปไปเอาไป เอาหม้อออกไป เอาไปถั่วแจ่วนะ เอานี่ออกไปพ่อ
โอเคค่ะ
สงสาร
สุดขายสะเอื้อยแล้วพี่น้อง
ร้อยย่อไปแม่ลูกนะ
น้อยมึงสิกินยังน้อย
น้ำจิ้มร้อยออกไม่ในตู้เย็นนะ น้ำจิ้มนะ แต่แต่มือคุณเลย
เบิ่งได้บักน้อยนะลุงมาแต่ปากซองนะโดดโด่งๆลงมาค้นของสอย
โอ้ โอเค
หิว
มันอยู่แก๊สเลย
อะไร
ยู่แก๊สไปหิวน้ำปลาออกจากแก๊สให้ลุง
ใช่ละ ใช้น้ำจิ้มนี้
เออห้องห้อง
จนว่าหัวซักหัวดวนพี่น้องเอ้ย เอาออกมาในข้าวโพดนะซุ
มียูทูบแล้วคุณนาง
เอาไปลูกเอา
ตูบพี่แหละ
เอาไปตู้ไปดึงสายไฟมา
ออกไปกินโลดข้าวโพดนะ อือฮึหมากแอปเปิลกูอยู่ในตู้นะตั้งแต่สมัยใด
เอาละตัวนี้เอานะแต่จะมากก็ได้ ฮะจะมามากสิ
อ่าพี่อะไรเนี่ย
เพราะว่าค้นน้ำปลาออกให้ลุงเก่งคือหยังนี่
โทรศัพท์
พี่น้อย เอ้ยพี่น้อย <laughs> พี่น้อง มีอิหยังสิมาแนะนำ นี่นี่นี่หมากอันนี้บ้านเจ้าเอิ้นว่าอิหยัง หึ
หัวซักหัวดวนหน่อยๆเลย
มาลูกไป ยัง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 
ข้อยบ่ฮู้ว่าหมากหยังแต่ว่าข้อยข้อยข้อยกินแล้วข้อยแซ่บข้อยเลยซื้อมา นี่เด้ เขาเรียกว่าลูกอะไรพี่ มาขนเอาเด้อซีนนี่เด้อน้อย มาขนเอาซีนเร็วๆ
มาพักแม่นั่นนะ
<coughs> ก็ย่างกุ้งนำพี่น้องเอ้ย ซื้อกุ้งมาให้หลานสาวดอก
ตัวใหญ่มากเลย โอ้ยหมดไหม หยิบขาวไปเด้อไปเลยขยะ
เออหมด ไม่ได้ดอก
อุ้ยไปดอกจะมีเน็ตบ่
ปลาอีหยังอันนี้คือมีตีนไก่นำบ่ตีนไก่หรือเออหมูหมูกู อันนี้คือหมูข้อยซื้อมามื้อนั้นพี่น้อง บักเคาะ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกัน น้อย น้อยเลี้ยงโค้กหน่อยกว่า เอาโค้กมาขวดหนึ่งเร็ว กูสิซื้อเลี้ยงนี่ ไปลงไปเอาโค้ก ตัวบ่ได้แช่นะ เพื่อสิมาเสียบไฟอีกพี่น้องเอ้ยเพื่อน้ำสิร้อนอีกโอ้ บ่ได้ฉลองหยังดอกพี่น้องเอ้ยคิดอยากกินแบบว่าเขาเจ้า แต่ช่วงเดือนหลังนะ เขาเจ้างด อั่น ฆ่างัว บ่มีเนื้องัวเลยในตลาดนะ สกัดกั้น เชื้อโรคอันนั้น สุกี้นั่นแหละ เออขึ้นแล้ว
อ่ะบ่ได้ปิดเลยบ่
เพราะเราบ่ได้ปิดซ้ำ สกัดกั้นเชื้อโรคหั้นเดะ แล้วก็ เหี้ยกูเหม็นขี้เพลี้ยเดะ เหม็นขี้งัว หากะมาฆ่านี่แล้ว หากะมีขาย ก็เลยซื้อมาสองโล โลละแสน สองหมื่นกีบ สองโลก็สองแสนสี่หมื่นกีบ สองแสนสี่หมื่นกีบไปคูณเบิ่งดูพี่น้อง มื้อนี้นะหนึ่งร้อยบาทนะ อ่า เท่ากับเงินกีบนะหกหมื่น แปดพัน หนึ่งร้อยกีบ เรต หนึ่งร้อยบาทเท่ากับหกหมื่น แปดพัน หนึ่งร้อยกีบ หกแปดหนึ่ง โพดโพ สิฮอดอัน สิฮอดอันหนึ่งร้อยบาทต่อเจ็ดหมื่นกีบแล้วเดะนี่ โพดโพว่าเงินเฟ้อ เอ้า ไผเป็นคนซื้อ บ่ เจ้าบ่ เอาน้ำแข็งมาเด้อ เดี๋ยวเขาเอาน้ำแข็งมาเลย พี่น้องมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันคลิปต่อไปนะฮะ
หัวตะไคร้หมดแล้ว ไปเอาสับ
หั้นเด้น่ะแถวนั้นน่ะ
จะสบาย
เออใบก็ได้ บ่ต้องใส่หยังมากมายดอกเราบ่ได้กินดอกหัวสิงไค ขอบใจหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อที่ติดตามขอบใจหลายหลายมื้อนี้ก็หา เราหาก็มาแต่ในเมืองเราไปซื้อของ
นี่ก็หมดแล้ว
ของที่ขายได้มื้อวานนี้ก็ เราก็ไปซื้อมาเพิ่มแล้วก็ ซื้อเพิ่มก็เงินก็เบิดแล้วจ้า <laughs> เติมน้ำมันไปอีกหกแสนคิดว่าสิเต็มถัง บ่เต็ม งึดเดะ โอ๊ย น้ำมันก็แพงเงินก็เฟ้อ จะอยู่ยังไง วิธีปรุงของสาวเอื้อยนะคะ
แค่นี้ค่ะ
ไปเอามาค่ะ นี่สิเอาแจ่วนี่ลง กูสิเอาแจ่วลงบัดนี้ มันจั่งสิแซ่บนี่ เอาแจ่วลงน้ำ เอาส่ำนั้นแหล้ว มีผักอีเลิศห่อซี้นนำพี่เด้อ เฮ้ย มากินนำกันพี่น้อง มามามา